นายกรัฐมนตรีก็ยังได้พูดถึงการที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเดินสายพูดคุยนะครับเพื่อหาทางออกให้กับประเทศว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะหันหน้ามาเจรจากันและสิ่งที่ดีอย่างน้อยก็คือเรื่องของจุดร่วมนะครับที่คุณอภิสิทธิ์ก็เห็นด้วยกับการเลือกตั้งและก็เห็นด้วยว่าการพูดคุยงั้นต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่ทุกอย่างทุกคนนะครับอยากเห็นซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกนะครับว่าความจริงแล้วทางพรรคเพื่อไทยเองก็เปิดกว้างมาโดยตลอดที่จะให้มีการพูดคุยกันกับฝั่งของฝ่ายค้านที่นำโดยคุณอภิสิทธิ์ถ้าผู้นำฝ่ายค้านได้มีการมาร่วมพูดคุยกันนะครับเพื่อหาทางออกก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะเปิดทิศทางที่จะเดินหน้าไปด้วยกันได้ดีขึ้นและก็ทำให้ประเทศชาติกลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยครับ แต่ว่าทางคุณอภิสิทธิ์เองก็ยังไม่ได้มีการนัดหมายมายังนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ นายกเองก็มองว่าการเริ่มเจรจานั้นถือว่าเป็นแสงสว่างนะครับในการแก้ไขปัญหาของประเทศให้สามารถเดินหน้าไปได้แต่ว่าอย่างน้อยก็เชื่อว่าเราเริ่มต้นด้วยกรอบใดกรอบหนึ่งหรือว่าจุดร่วมใดจุดร่วมหนึ่งแล้วค่อยหันไปหากันอาจจะต้องใช้เวลาบ้างแต่ก็เชื่อนะครับว่าเป็นแนวทางที่ดีกว่าต่างคนต่างไม่หันหน้าเข้าหากันเลย ส่วนในการพูดคุยกับทางอดีตนายกทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกนะครับว่า จะต้องให้แน่ใจก่อนว่าทุกคนเนี่ยมีแนวความคิดหรือว่าจุดเริ่มต้นที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยในการเดินสายพูดคุยกันถึงแม้ว่าทางคุณอภิสิทธิ์เองบอกว่าอยากจะพูดคุยกับอดีตนายกทักษิณก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่สามารถพูดคุยได้ในอนาคตถ้ามีความเห็นในการที่จะต้องการลดความขัดแย้งในประเทศจริงๆครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงของนายกยิ่งลักษณ์นะครับ
ที่ดีนะคะที่เราได้มีการหันหน้ามาเจรจากันแล้วก็สิ่งที่ ดีก็คือว่าอย่างน้อยในแง่ของจุดร่วมนะคะก็ อภิสิทธิ์เองก็เห็นด้วยว่าการเลือกตั้งนะคะแล้วก็เห็นด้วยว่าการที่เราจะพูดคุยกันนั้นก็ต้องอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นนะคะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ท่านนายกพร้อมที่จะคุยกับคุณอภิสิทธิ์ด้วยไหมคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเราเปิดกว้างมาโดยตลอดนะคะที่เราอยากจะให้มีการพูดคุยกันแล้วก็ถ้าทางด้านของ ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้โอกาสได้เปิดใจที่จะมาร่วมที่จะแนวทางออกก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้หาทิศทางที่จะเดินไปด้วยกันแล้วก็ทำอย่างไรที่ให้สามารถที่จะกลับเข้าสู่ภายใต้ระบอบ ประชาธิปไตยแล้วก็ภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะ
คุณอภิสิทธิ์นัดหมาย
แล้วก็สิ่งที่เราก็ดีใจอีกเรื่องนึงก็คือว่าทางด้านของอภิสิทธิ์เองก็เห็นด้วยว่าการใช้กำลังรุนแรงการปฏิวัติรัฐประหารต่างๆไม่ใช่ การที่จะทำให้ประเทศเราสู่สันติภาพได้
คุณอภิสิทธิ์นัดหมายมาหรือยังอะคะ
เลยค่ะ